สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ มื้อนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ได้ไปติดตามนะครับ หวยมีที่มา ของหวยสายวัดป่านะครับ หวยมีที่มา ได้มาแล้วครับ ชุดบน ชุดบนได้ 145 อาจารย์ก็เขียนทั้งไตไว้ก็เป็น 14 กับ 45 นะครับ อาจารย์มักอาจารย์ชอบก็คือ 45 นะครับ ก็คือพ่อเซียนนาพู่นี่ไปด้วยตนเองนะครับ หลังจากทำสรุปหวยแล้วพ่อเซียนนาพู่ก็เดินทางไปหาพระอาจารย์ แล้วก็คือว่า เพิ่นก็ได้เขียนให้นะแบบนี้แหละครับ แบบเขียนให้สามตัว 145 แล้วก็เขียน 14 แล้วก็ 45 นะครับ อาจารย์ก็คือว่าตัวมักตัวคักก็คือวงกลมไว้ 45 นะครับ ก็ลองเบิ่ง ถืกตาบ่ ถ้าถืกตาก็จัดหาลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ถ้าบ่ถืกตาก็เบิ่งไว้ซะก่อน ก็เบิ่งคลิปของอื่นๆไปของอาจารย์คนอื่นนะครับ ว่าเป็นใด เป็นตามาบ่ ก็เบิ่งซะก่อน เพราะพ่อเซียนนาพู่หามาให้เป็นแนวทางนะครับ การเสี่ยงโชคนะครับ เพราะอาจารย์ก็บอกว่ามั่นใจ งวดนี้ ถ้างวดนี้ผ่านนะครับ ก็คืองวดหน้านี่ก็สิให้ตัวเดียวเลย ให้ชุดเดียวนะครับ บ่ให้สามตัว อันนี้อาจารย์บอกล่วงหน้าเลยครับ หรือว่าสิให้เป็น ก็คือว่าถ้าให้ชุดเดียวก็คือ 45 ไปจั่งซี้นะครับ หรือว่า 14 ไปจั่งซี้ครับ บ่มีสามตัวนะครับ แต่ว่างวดนี้ให้สามตัว ให้ไปลองเบิ่งก่อน แต่ว่าอาจารย์ก็มั่นใจก็คือวงกลม 45 นะครับ หวยมีที่มานะครับ พ่อเซียนนาพู่ก็ลุ้นคักๆนะครับ ลุ้นจนฮอดมื้อสุดท้ายนะครับ ตามที่จริงก็ว่าสิลงให้วันที่ 28 นะครับ ก็คือว่าพ่อเซียนนาพู่ก็ได้เว้าว่ามื้อนี้วันที่ 27 จะได้ไป ถ้าอาจารย์ให้มื้อนี้ก็คือจะลงให้เลยครับ เพราะผมได้สอบถามอาจารย์แล้ว คือว่าหวยนี่มันได้แล้ว มื้ออื่นก็บ่ ก็ให้ตัวเก่านะครับ คือว่าหวยมันได้แล้ว คือว่าเห็นแล้วครับ คือว่านิมิตเห็นแล้วจั่งซี้ เป็นจั่งใด กะชอบกะจัดนะ ขัดก็ผ่านนะครับ เพราะว่าบ่มีไผไปนั่งในกองสลากจักคนนะครับ อันนี้คือว่าพ่อเซียนนาพู่ก็คือว่าหามาเป็นแนวทางให้ FC ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หวยมีที่มา หวยอาจารย์วัดดังวัดป่านะครับ หวยมีที่มา ครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ ก็พยายามที่ไปหาเซียนใหม่ๆนะครับ ที่ว่าดังอยู่ไสเด่นอยู่ไส พ่อเซียนนาพู่ก็จะหามาลงในช่องนะครับ เพื่อให้ FC ได้ติดตามนะครับ หวยเซียนต่อไปนะครับ ว่าเด็ดก็นี่อีกครับ วงกลมให้ชุดเดียวนะครับ รอติดตามชมนะครับ จะเป็นอาจารย์ไหน ก็รอกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พ่อเซียนนาพู่พารวยเด้อครับเด้อ FC เอาท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่กะบ่มีหยังนะครับ ก็คือว่าพ่อเซียนนาพู่ได้ตามมาให้แล้ว ตามมาให้แล้ว ถืกใจ FC บ่ คือว่าหวยตัวนี้นะครับ ถ้าอยากเข้ากลุ่มพ่อเซียนนาพู่ ก็คือว่าพ่อเซียนนาพู่มีกลุ่มนะครับ ก็สอบถามทางเบอร์โทรนี่นะครับ หวยแปลกๆ หวยที่นั่นนะครับ ที่เข้าในกลุ่มพ่อเซียนนาพู่ก่อนแล้วนะครับ จั่งมาทำคลิปลงนะครับ ในกลุ่มพ่อเซียนนาพู่นี่ หาจัดได้เรียบร้อยแล้วครับ ผมจั่งออกคลิปนะครับ ถ้าอยากฟ้าวอยากเห็นก็สอบถามได้เบอร์โทรนี่นะครับ เข้ากลุ่มนะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดบุญอยู่ครับ ก็สิบ่หลายปานใดดอก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ เอาท้ายนี้กับพ่อเซียนนาพู่กับบ่มีหยังหลายนะครับ ก็สวัสดีครับ